สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ goku หนึ่งเจ็ดสอง สตูดิโอนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาโปรโมท channel นะครับผม โปรโมท channel นั่นคือเอ่อนภัสสรพีเอออ่านถูกเปล่าก็อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับก็ เอ่อวันนี้ก็จะมาโปรโมท channel นะครับผม โปรโมท channel เพื่ออะไรนะครับผมก็เพื่อเพราะเอ่อเพราะเขาคือว่ากด subscribe ให้ผมแล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวๆนี่ครับ channel ของผมครับ กด subscribe เรียบร้อยแล้วนะ ติดตามแค่สองคนเองนะครับผม โอเคครับเนี่ยนะฮะนะครับผม แล้วก็เอ่อเอ่อแล้วเอ้ยเชี่ยชิบหายงานเข้าแล้วไง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับโอเคครับ นี่ครับนี่ก็จะโปรโมท channel ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ผมก็ประมาโปรโมท channel แล้วกันนะคือเขาไม่ได้ขอว่าให้ผมโปรโมท channel นะครับผมแต่ว่าผมก็โปรโมทให้นะผมเพราะว่าเขาติดตาม channel ผมแล้วผมก็เลยโปรโมทเพื่อการตอบตอบตอบแทนนะครับผมโอเคครับ ก็ ก็มีคลิปอยู่เอ่อกี่คลิปวะก็ไม่รู้นะฮะเออสองคลิปบ้างนะ ไม่มั่นใจนะ เออสองคลิปนั่นแหละนะไปคลิปไปคิดว่าคลิปอื่นแล้วกันนะโอเคครับก็โปรโมทก็มีแค่นี้นะผมนี่คือการโปรโมท channel นะผม โอเคบ๊ายบาย